รถบ่มีน้ำมัน โอเค โอเค กินได้หนึ่งกินม่วงไป แต่ไม่เห็นวี่แววเลยนะ โอเค ไอ้ห่านมันไปอยู่ไหนกันวะเนี่ย บ่มีน้ำมันสวัสดีเพื่อน เอาละครับผมขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะเจ๊ก็วันนี้ครับผม HEROPHET โอเคทุกคนวันนี้ผมจะไปปั้นคนกันนะโดยการแบบเราจะไม่สนเรื่องชัยชนะเรื่องอะไรก็ตามเพราะว่าเราจะเล่นเป็นจอมตะกะนะเราจะกินไปเลยกินไปเลย แล้วเราก็แบบตบปุ่มอย่างเงี้ยเราก็ปั้นไปเลยรถบ่มีน้ำมันร้องเพลงอะไรเงี้ย <laughs> มาดูว่าจะฮาไหมแต่ไม่ผิดนะสาเหตุเพราะว่า ผมเป็นตัวกลางอะ นี่จอมตะกะ แต่ต้องดูก่อนนะว่าเราจะร้องเพลงตอนเขมือบได้ไหม นั่นแหละแต่แน่ๆเขาตบปุ่มแน่ๆเอาเราออกเพราะเราจะกินต่อหน้าเขาเลยถ้าเป็นไปได้นะ มาเริ่มเกมกัน เจอห้องเร็วซะด้วยโอเครถบอมีน้ำมันเริ่มเกมแล้วก็ก่อนจะไปเริ่มเกมนะ
Termcodegame ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Super Sus ขอแนะนำ Termcodegame สะดวกปลอดภัยการันตีการบริการแล้วฟ้า 3 ปี มีโปรโมชั่น Super Sus เพียงใช้ UID ลดสูงสุดถึง 300 บาท คุ้มกว่าการเติมเองแน่นอน นอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกมทั้ง Roblox Free Fire PUBG Mobile และเกมอื่นๆ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า ทักหาเพจ Termcodegame ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
อุ้ยเท่ว่ะดาวเด่นเท่ว่ะ เฮ้ยเท่ว่ะแต่งตัวเท่เว้ย เอาเรื่องเดี๋ยวกินมันก่อนเลยคนแรก <laughs> เดี๋ยวป่องน้ำไปแล้วกันนะผมว่าเพื่อความรวดเร็วในการกิน ป่องน้ำนี่แหละแต่เท้ากล้วยไปโอกาสชนะสูงอยู่ แต่วันนี้เราไม่เน้นชนะครับเน้นแพ้ เน้นแพ้แล้วอะไรดีแล้วแย่ไม่ได้แล้วแย่ไม่ได้ หนักล่าเว้ย มีไหวบ้างไม่ไหวนี่แหละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคเขมือบน้ำก่อน โอเคจัดดี สวัสดีเพื่อน รถบอมีน้ำมัน รู้จักเราเปล่าน้ำมันผักอ่ะ เฮ้ยเอ็งอย่าแลบลิ้นเยอะดิเดี๋ยวเขาเห็น ไม่รู้แล้วครับเอาคนต่อไปเลยแล้วกัน เราเดินไปเลยอย่าไปกลัว สวัสดี ไม่รู้ใครตามมาทำไมนะ โอเคกดรัวๆไปกดโวยไปแล้ว โอ้โห
โหดเกิน ตะกากได้กินแน่ดูท่า เออพอดีผมเป็นทำนายครับ ไม่ทำนายนายอยู่อะน้ำตาล นายเป็นคนดีนะเออคนดีคนดี
รถบอมีน้ำมันโอ้โหเอ้ยไม่ใช่ตะกะตะกะกินไปแต่ไม่เยอะหรอกที่เหลือมันปาดเกลี้ยงเลยเว้ยผมเป็นหมอเองไอแดงกับม่วงเป็นผมเห็นแล้วแหละว่าชมพูกับน้ำตาลนะเดินไปด้วยกัน โอ้โหถ้าเป็นผมผมก็ปาดไม่ได้ผมอยู่ห้องควบคุมไง ออกมาก็เจอชมพูน้ำตาลอยู่ด้วยกันแล้วก็แดงกับม่วงอะเอาตัวไหนก่อนดีอะ ตัวไหนนักล่านะแดงกับม่วงเนี่ย เอาแดงก่อนใช่ป่ะโอเค
ช่างประปา
เฮ้ย
แล้วแต่นะ
เราว่าจะไม่ชนะเหมือนจะชนะอยู่นะ เกมมันไม่จบหรอกมันมีผมอยู่อ่ะมันน่าจบยากอยู่ เดี๋ยวตบเอาม่วงออกเลยตามไป หรือระยะล่อกินใครสักคนก่อนดี ไอเราก็ไม่ได้เอาปุ่มมาด้วยสินี่ปัญหาเลย ตอนนี้กินได้2คนชนะได้เลยเนี่ยถ้ากินได้เนี่ย นั่นไง นั่นไงไปเร็ว โอเคทำแบบขยิกกระยักกระยิกกระยักหน่อย ชนะเลยเหรอเนี่ย โอ้ โอ้แล้วมันเอาผมอะ แล้วมาเอาอะไรผมเนี่ย ตกใจหมดอะสิ แม่รถบ่มีน้ำมันเลย <laughs> เฮ้ยชนะเฉยเลยกะไม่ชนะเนี่ย ไอ้วิ่งมาหาผมอีก ผมกะจะกินที่อื่น
เออตะกากินหมด
เจี๊ยบเลยตะกาแดกหวานเจี๊ยบเลยเมื่อกี้
ผมกิน2ตัวเองลูกพี่ท้องผมกินลูกพี่ไปไง แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งโอเคครับผมแหมเหมือนยังไม่ได้ปั้นคนเลยเหมือนแบบเราเล่นจริงจังไปหรือเปล่าผมกะแพ้นะครับวันนี้ต้องแพ้1เกมนะเพราะว่านะผมเล่นนะทุกเกมอะชนะทุกเกมไงผมมันเก่ง <laughs> รอเล่นนะรอเล่นแหมเดี๋ยวมาคอมเมนต์อีกไอ้ไก่เอ้ยทำแอคจัด <laughs> รอเล่นรอเล่น มาไปปั้นคน ยังไม่ทันร้องเพลงเลย ไอ้แฝงมากินลาบเลยนะกินลาบกินเรียบเลย ดีเมื่อกี้ไอ้ที่2ตัวนั้นมันอยู่ด้วยกันนะไม่น่าเราโหวตสี่พลาดไปอีกอ่ะ มาอีกเกมหนึ่งช่วงนี้เล่น2เกมบ่อยนะผมเนี่ย สวัสดีจ้าวัยรุ่น เราต้องแพ้เกมหนึ่งอะแพ้โดยการทุกโหวตออกนะไม่เอาโดนไม่เอาปาด พฤติกรรมมันปรับมาใหม่หรือเปล่าให้มันกินเร็วขึ้นนะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าช่วงนี้เล่นแบบในอำเภอเล่นแฝงก็โดนตะกะกินบ่อยนะ รถบ่มีน้ำมัน โอเค โอ้โหเต็มคาราเบลเลยเนี่ยอีกสองตัวเนี่ยคนทรยศกับสะกดจิต ถ้าได้เป็นนะมีเรื่องแน่ มีเรื่องนะครับไม่ใช่มีข่าวแล้วก็มีเขียวแต่เป็นมีเหลือง มาถ้าตานี้โดนปาดออกเลยเราไม่เล่นละ มีจักรพรรดิว่ะเล่นยากอะเนี่ย แต่ไม่ยากเกินโอ้โหมีนี่แหละ ไอ้ไวแจ็คนี่แหละผมจะพลาดในตรงนี้แหละเพราะโดนมันเดา โอเคย่านะเว้ย ย่านะเว้ย กินได้แล้วนะไปกินต่อหน้ามันเลย โอเคกินได้หนึ่งกินม่วงไป มีคนเห็นอยู่กล้องอะ รถบ่มีน้ำมัน อะไรนะ รถบ่มีน้ำมันอย่ากดอย่ากดอย่ากดอีโมจินะเดี๋ยวไปกินต่อได้เลย โอเคไม่รู้แล้วว่ามันพูดอะไรวะ กินต่อเลย โอเคได้ด้วยเว้ย เฮ้ยเขียวเขียวเขียว ไอฮาน โอเคแฮกเกอร์ใช่ไหม แล้วใครไม่ไปเปิดไฟวะ ถ้ามันว้าผมไปนี่มีเหลืองนะเนี่ยมีเหลืองมีเขียวมีส้มนะเนี่ย โอเค ไปแล้วไม่รู้ว่ากดรัวๆไป โอเคอย่าวาร์ปนะเว้ยแต่ไม่เห็นวิแววเลยนะ โอเค ไอ้ห่านมันไปอยู่ไหนกันวะเนี่ย บ่มีน้ำมันหวัดดีเพื่อนใครเป็นนะ อะไรนะ โอ้โหกดโหวตไปแล้ว
อย่าฆาตกรมึงโหดจังว่ามึงปาดไปกี่ตัววะเนี่ย
รถบ่มีน้ำมันผมอยู่รอดอ่ะผมเป็นอยู่รอดเอาไงผมเป็นอยู่รอดนะ จะให้ช่วยไหมล่ะลูกเรือผมช่วยนะผมอยากชนะเหมือนกันผมเป็นอยู่รอดนะ หลบอยู่ห้องสื่อสารโทษทีไม่ได้ไปแก้ไฟ
ไม่หรอกไม่หรอกHEROPHET ไม่ใช่อยู่รอดหรอก
อยู่รอด
แต่ฮีโร่ตะกานะเมื่อกี้อะ ตะกานะ HEROPHET อะ
<laughs> อยู่รอด
โอ้ตะกานะตะกานะ ต้องถามว่าผมเห็นได้ไงนะ
อะไรผมพูดอยู่รอดเอาชมพูไป ผมพูดอยู่รอดจะพูดผมบอกเฉยเลยเอาชมพูไป
มันเหลือตะกากับแฝงอะ
ใช่เหรอตายเหลือแต่แกะกระแฝง
Nope.
เราก็กินไม่ยั้งเลย <laughs> โอ้ยมาปั้นคนหรือมาเอาจริงเนี่ยแหม อยากแพ้มั้งอะ ปาดผมที
อย่าตบแม่งเลย
ไม่จบเว้ย โอ้ไม่ใช่ผมแน่ๆที่เป็นนะ เพราะผมเป็นคนดี ยังกินไม่ได้อย่าเพิ่งไป มีจักรพรรดินี่ว่า ไปเลยลุยงาน
สีแดงไป
แต่ผมเป็นนี่ผมเป็นตะกะแต่มันมีแฝงอยู่ไม่นั้นผมชนะไปแล้วผมเป็นตะกะ เดี๋ยวจะมาเอาผมออกได้ไงมันมีแฝงอยู่นะสีส้มคุณคิดดีๆนะ คุณให้ผมชนะที่ฟ้าโหวตน้ำเงินไป โหวตน้ำเงินไป เอาเหมือนแก้ได้อยู่แล้ว น้ำเงินน่ะเป็นแฝง มันบอกผมอยู่ตัวที่ผมกินไปอะคุณยาวไงอะ อ่ะเฮ้ย <laughs> มันเป็นคู่กันหรือเปล่าวะแล้วเราไม่ไปกินมันโอ้ยใจแท้นอ แผลสมใจยัง <laughs> อุ้ยคนแอดมาทุกคน แอดมายืมเงิน <laughs> ไม่ใช่ อุ้ยใช้ได้เนี่ยแอดมายืมเงินเลยจ้ะ ไม่ค่อยมีช่วงเนี้ย หรือคุยงานวะ ไม่รู้ทุกคนนั่นแหละเดี๋ยวผมไปจัดการก่อนได้แพ้สมใจยากแล้วแหมแต่แพ้ก็กินไป6 คนนะ <laughs> ใช่ปะ หรือ5 คน1 2 3 4 5 5 คนกินไปเกือบครึ่งยานนะ ก็โอเคแพ้สมใจปั้นก็ไม่ได้ปั้นจอมตะกะนะ เป็นไงสูตรกิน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 ไปเลย ก็โอเคเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะแต่เสียดายรอบสุดท้ายนะว่าแบบเรา น่าเดินตามมันไปผมกลัวมันเป็นแฝงไงก็เลยกลัวว่ามันปาดเราอะไรเงี้ย ตอนนั้นแหละไว้เจอกันทุกคนเจอกัน